นางแบบสาวดังโพสต์ฟาดป้าเพื่อนบ้านลั่นหลายรอบละมาเคลียร์ได้ พูดถึงเรื่องมนุษย์ป้าแถวบ้านเชื่อว่าหลายคนต่างประสบพบเจอเช่นเดียวกับน้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์ นางแบบสาวชื่อดังที่ล่าสุดเธอสุดจะอดทนกับป้าบ้านตรงข้าม จนต้องระบายผ่านโซเชียลโพสต์ให้เห็นกันไปเลยโดยโพสต์เฟซบุ๊กน้ำตาลชาลิต้ามีใจความว่าป้าบ้านตรงข้ามถ้าเห็นโพสต์หนู ป้าหยุดเสือกเรื่องของหนูนะคะหนูไม่เคยไปยุ่งเรื่องของป้านะต่างคนต่างอยู่นะคะ มีอะไรมากดกริ่งเคลียร์ได้หลายรอบละต่อมาบอกต่อว่าป้าบ้านตรงข้ามที่แปลว่าบ้านตรงข้ามจริงๆอะค่ะไม่ใช่เวทีนางงาม ท่ามกลางหลายคนบอกให้ใจเย็นบ้างก็บอกทุกบ้านต้องเจอแบบนี้จริงๆ